Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look.
สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีอีกครั้งครับกับรายการ Rakball Live นะครับประจำวันที่ 16อ่าสิงหาคม 2554 ครับ เป็นวันหวยออกนะครับ กับผมทิงมุมธงครับ
ผมอ่าวุฒิสปอร์ตครับ
และอบเชยครับ
ครับผมมาดูผลฟุตบอลที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับ เป็นคู่ Monday Night ครับ
ครับ
คู่เดียวที่เกิดขึ้นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เปิดเอติฮัดสเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนของสวอนซีซิตี้น้องใหม่พรีเมียร์ลีกครับ ผลปรากฏว่า
ต้อนรับไปเยอะ
ก็ต้อนรับไปหนักไปหน่อยนะครับ เมื่อคืนนี้ก็คืออากูเอโร่นะเปิดตัวได้หรูมากครับ ด้วยการยิงไป 2 ประตูด้วยเมื่อคืนนี้
ครับ
โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้ประตูแรกจากเอดินเซโกในนาทีที่ 57 นะฮะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นมาได้ประตูในครึ่งหลังนะครับ เปลี่ยนตัวอากูเอโร่ลงมา
อ่าฮะ
แล้วก็มายิงในนาทีที่ 68 ลูกนี้เอ่อเป็นการจ่ายเข้ามาจากแบ็คนะครับก็คือไมก้าชาร์ดนะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นในนาทีที่ 71 นะครับก็มาเป็นเดวิด
ครับผม จ่าย
ครับผมซินวานะครับ ได้มายิงให้แมนซิตี้ขึ้นนำเป็น 3 ประตูต่อศูนย์นะลูกนี้จากการจ่ายของอาเกโรก็คือไปล้วงบอลจากริมเส้นมาอ่าจากเส้นหลัง
ครับผม กำกึ่งกำกึ่งว่าจะออกไม่ออก
อ่าแต่ดูดูแล้วดูจากภาพช้าครับกึ่งว่าจะออกนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ลูกสุดท้ายนะครับอาเกโรมายิงในนาทีที่ 90
อ่าสวยงามลูกนี้
อ่าถือว่าสวยงามกดด้วยขวาครับเสียบมุมเข้าไป
ครับผม อืม
วอมก็หมดสิทธิ์ครับ ก็ชนะไปด้วยด้วยสกอร์
ครับ
4 ต่อ 0 นะฮะ แล้วก็ขึ้นนำจากฝูงร่วม
กับโบตัน
กับโบตันนะครับ
ครับผม
ก็แฟนเชลซีรู้สึกยังไงครับ เห็นฟอร์มแมนซิตี้
อ่าก็
เปิดฤดูกาลมาแล้ว
ก็ถือว่าน่ากลัวทีเดียวครับ โดยเฉพาะกองหน้าตัวใหม่ที่ได้มา ถือว่าลงมาได้จัดจ้านมาก แล้วก็เมื่อวานเมื่อคืนก็ดูแล้วก็เป็นเป็นการประเดิมสนามเอติฮัดใหม่ด้วย
อ่า อ่าใช่ใช่
ยิงยิงสกอร์ได้ดูดันมากโอเคครับ
ก็ถูกถูกใจแฟนบอล
ครับถูกใจแฟนเรือใบสีฟ้าว่างั้นนะครับ
อ่า ใช่ครับ ครับแล้วแฟนสีแดงว่าไงครับ เจอเรือใบอย่างนี้
อ๋อเฉยๆครับเพราะว่าเป็นมันเป็นทีมน้องอ่าสวอนซีเป็นทีมน้องใหม่ฮะ
อ๋อ
เราก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
อ่าฮะครับ
นะครับ เพราะว่าโปรแกรมยังไงก็คือเป็นทีมน้องใหม่ แล้วก็อ่าฝีเท้าอาจจะอ่าจัดจ้านในพอตัว
อ๋อ
อ่าแต่ว่าการเป็นทีมน้องใหม่ก็คือยังไม่ชินกับอ่าพรีเมียร์ลีก
ครับ อือฮึ
อืมอาจจะโดนไปน้อยน้อยนิดนึง
คุณจะบอกว่าฟุกใช่ไหมครับ คุณจะบอกว่าแมนซิตี้ฟุกใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เชิงว่าฟลุกครับแต่ว่ามันก็ก็เจอทีมน้องใหม่ก็ก็จะพูดยังไงก็เจอทีมน้องใหม่อะเออเป็นนั้นว่า
อ๋อ อ่า ก็
ก็ไม่ไม่ซีเรียสนะฮะเฉย
ก็ รอดูเกมหน้าแล้วกันครับเกมต่อไป
ครับ
พี่โอมมีอะไรเพิ่มเติมครับ
ครับผมก็จะเป็นข่าวของควันหลงเมื่อเกมนัดแรกของคู่ระหว่างอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลนะครับ
อ่าฮะ
ล่าสุดเอฟเอจะลงโทษอเล็กซง
อเล็กซง
ครับผมมิดฟิลด์ของปืนใหญ่
อ๋อครับ
ที่ไปย่ำเท้าใส่บาตันนะครับแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ
ครับผม
ผู้ตัดสินมองไม่เห็นแต่ว่าก็จะทำการลงโทษตัดสินลงโทษในวันนี้นะครับแล้วก็
อืม มาดูมาดูภาพอีกทีหนึ่ง
ใช่แล้วก็
ดูภาพ replay
ดูภาพดูภาพ replay ภายหลังเอฟเอก็พบว่าอาริสงตั้งใจที่ย่ำเท้าใส่บาตันนะครับ
ครับ
ก็จะตัดสินลงโทษภายในวันนี้ ส่วนอ่าเอฟเอก็จะตัดสินระหว่างทีมอาร์เซนอลและอาร์เซนอลและนิวคาสเซิลจากกรณีที่มีปัญหากันนะครับ แล้วก็ควบคุมนักเตะไม่อยู่ ก็น่าจะลงโทษภายในวันพฤหัสนี้ นั่นก็แสดงว่าทั้งสองทีมมีมีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ได้ถึงวันพฤหัสนี้ครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างนึงคือ อ่า กรณีของที่เซวินโยกองหน้าตัวใหม่ของอาร์เซนอลนะครับ
ครับผมเซอร์โย
ที่โดนใบแดงไป
อ่า
ล่าสุดก็อาร์เซนอลก็จะยื่นอุทธรณ์ด้วยนะครับถ้าไม่ยื่นอุทธรณ์ก็คือจะจะจะต้องเจอแบนสามนัดรวด
อืม นะครับไปเลย
อาจจะต้องพลาดเกมใหญ่กับเชลซีด้วย
เชลซีด้วยครับผม
นะครับผม ถ้าไม่แบนนะครับ แล้วก็อีกข่าวนึงล่าสุดเมื่อวานนะครับ เป็นไปตามคาด
เอาเลย มา
เซสฟาเบกัส
ครับแฟนปืนใหญ่ซะนั่นก็ต้องใจสลาย
ครับ
อ่าฮะ
ก็บาบาร์เซโลนาครับคว้าตัวไปแล้วด้วยสัญญา
ห้าปี
ห้าปีใส่เสื้อเบอร์สี่ครับผมแล้วก็
ครับผม ก็เป็นของรู้สึกว่าจะเป็นของ
เป๊ป
เออเป็นเบอร์เก่าของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับเบอร์สี่
ครับ ผู้จัดการทีมครับผมแล้วก็เปิดตัวไปเมื่อวานนี้
ครับผม
แล้วก็ยืนยันว่าค่าตัวอยู่ที่ 39 ล้านยูโรนะครับตามข่าวนะครับ
อืม ครับ
ไม่ใช่ 30 หรือว่า 35 ล้านปอนด์ตามที่ข่าวมาเมื่อวานนะครับแล้วก็ได้ตั้งค่าตัวฉีกสี่สัญญาของฟาเบกัสไว้ถึงสูงมากครับ
อืม ครับ
170
อ๋อ
170 กว่าล้านปอนด์
ครับแต่ว่าถ้ามีถ้ามีคนมาซื้อผมว่าก็เขาก็คงไม่ขายนะ
ล้านยูโรครับ ครับผม คงจะไม่อยากไปแล้วครับ
เออคงไม่อยากไปแล้วครับถ้ากลับบ้านแล้ว
ครับผมอยู่ในบ้านแล้ว
ครับผม
ปลอดภัยแล้ว
อ่า
สบายใจอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ข่าวอีกข่าวคืออาร์เซนเวนเกอร์นะครับ คิดว่าจะต้องเสียซาเมียนสีอีกแล้ว เพราะว่าหลังจากที่
อืม นัสลี่อ่า
นะ ได้ฟาเบกัสไปแล้วครับ
อ่า
นัสรีก็อาจจะไม่อยู่เพราะว่า
เออ จะไปไหนอะกลับบ้าน
น่าจะได้กลับบ้าน เพราะว่าที่เป็นข่าวอยู่อย่างตอนนี้ก็คือแมนซิตี้ครับ
อ๋อครับผม
ครับผมไม่งั้นก็อีกทีมนึงที่มาเป็นข่าวล่าสุดเมื่อวานที่ว่า อ่า
อยากได้
โบอาร์ตอยากได้นัสดี้ครับ
อ่าเชลซีก็อยากได้นะฮะ
ครับผม สิงห์บลูก็อยากได้ไปร่วมงานด้วย เพราะเป็นตัวรุกที่ไปเติมสีสันเติมเกมรุกแดนกลางได้ดี
อือฮึ อือฮึ
ครับผม
ครับผม
ก็ต้องคอยติดตามดูว่าในที่สุดแล้วนัดดี้จะไปหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดก็มีข่าวว่าแฟนปืนโหไล่แล้วครับอืม
อืม
น่าจะสร้างความไม่พอใจให้เพิ่มระดับไปอีกครับผมของงมก็มีแค่นี้ทางคุณวุฒิมีอะไรครับ
ครับผม
อ๋อของผมเหรอครับก็มีข่าวเอ่อไก่เดือยทองท็อตแนมท็อตแนมฮอตสเปอร์
อ่า
ครับผม
กินได้ไหมครับไก่
confirm อ๋อก็ก็น่าจะเป็นไก่ทอดแล้วน่าจะอร่อยนะฮะเออเขา confirm ว่าเออ
ก็เป็นโรคไก่
เออ
เขารักเธอ
เอาปล่อยตัวโรบี้คีนนะครับ
อ่า
ครับ
ให้ให้กับทีม LA Galaxy
อืมยืนยันแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อไปอยู่
ไปอยู่กับพี่เบ๊ก
ไปเบคแคมไปอยู่เบคแคม
ยืนยันแล้ว
อ่า
ครับผม
อ่า ด้วยค่าตัวประมาณ 3.5 ล้านปอนด์
อืมอืม
ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณอ่า175 ล้านบาท
ครับ
ครับผม แล้วก็มีข่าวมาว่าอ่าไก่เดือยทองสนใจโอเดวินกี้
อ่า
อืมอ๋อกองหน้า
กองหน้าของ
เวสเว
เวสต์บอม
เวสต์บรอม
สบอมเวสบอม
ครับอ่า ที่จะดึงตัวมาแทนโรบี้คีนนี่แหละ
ครับผม ครับผม
อืม แล้วก็อ่าก็มีข่าวบอลไทยครับ
ครับล่าสุดเป็นไงบ้างครับ
ครับผม เอ่อเอ่อวินฟิตเชฟ
ผู้จัดการทีมชาติไทย
เชฟเฟอร์ อืม
จะดึงตัวใครมา
จะดึงตัวเอ่อเทิดศักดิ์ใจมั่น
อ่ากลับมาติดครับอืม
แล้วก็ ครับผม
เชิญครับ
แล้วก็
อาทิตย์
อาทิตย์สุนทรพิษ
อ่าแข้งชลบุรีทั้งสองตัว
กลับมาติดทีมชาติไทย ครับผม กลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งครับผม ที่จะเจอกับเอ่อที่จะมีทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมเอ่อ
คุณแข้ง
น่าจะเป็นฟุตบอลโลกฮะ
อ่าคนบอลโลก
ครับ
ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สาม
ครับ
ที่จะมีโปรแกรมเตะกับเอ่อออสเตรเลียในวันที่สองกันยา
เอเลีย นัดนี้ไปเยือนใช่ไหมครับ
ไปเยือนครับ
ครับผม
โอเค
ครับ ก็เพิ่มเติมโปรแกรมการแข่งขัน
ครับ ก็ ก็ ก็มีเท่านี้แหละครับ
อ่าของของไทยก็จบแค่นี้
อืม
ก็ก็เพิ่มเติมก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์
อ่า
Rakball ดอทเน็ตแล้วกันครับ
อ่า
วันนี้ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับ แล้วก็สาวสวยๆที่มานั่งด้านข้างนะครับ สวยจริงๆครับคนนี้
อ่าแน่นอนน่ารักด้วยครับ
อ่าอ่าครับผม แต่ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
นะครับอันนี้ต้องไปศึกษากันเอาเอง
ก็พบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้นะครับ
กับรายการ
Rakball
Live สวัสดีครับ
Live สวัสดีครับ
And them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.